สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ พี่น้องได้เริ่มต้น ปีใหม่เป็นสัปดาห์ที่สองนะฮะคิดว่า ชีวิตเราในปีใหม่นี้คงจะมีอะไรดีๆที่ เราได้พบนะฮะแล้วก็ประสบการณ์กับพระเจ้านะครับ ก็ในวันนี้นะฮะก่อนที่เราจะ เข้าสู่การนมัสการนะครับก็อยากจะขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับที่เราจะอธิษฐานเพื่อเตรียมใจของเราในการที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับขอเราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์และขอบคุณพระเจ้าสำหรับในบ่ายวันนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าแม้ว่าจิตใจของเราอาจจะผ่านอะไรมาในสัปดาห์ที่ผ่านมามีความยุ่งยากมีความรู้สึก หดหู่หรือว่ามีสิ่งใดที่กระทบกระเทือนจิตใจของเรา แต่ขอพระคุณสันติสุขของพระเจ้าที่จะอยู่ในใจของเราในเวลานี้ให้เรา ทั้งหลายสามารถที่จะละทิ้งความกังวลกระวายทั้งหลายและเข้าสู่การนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง ขอให้การนมัสการในวันนี้จะเป็นการทรงนำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอให้การนมัสการในวันนี้จะเป็นสิ่งที่เราทั้งหลาย ไม่เพียงแต่ปากของเราจะสรรเสริญพระเจ้าแต่ด้วยจิตใจของเราที่ซาบซึ้งในพระคุณและความรักของพระองค์ ขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยขอทุกอย่างที่เรากระทำในบ่ายวันนี้จะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ข้าพระองค์อธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
อาเมน
ครับ พี่น้องครับเมื่อเราพูดถึงเรื่องการนมัสการนะครับ ถ้าเรามีการนมัสการที่จิตใจของเราเนี่ย มีมุมมอง ต่อพระลักษณะของพระเจ้าอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็มีความซาบซึ้งในสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อเรา นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่พระเจ้าได้ ทรงส่งพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เนี่ยมา เพื่อไถ่บาปเราทั้งหลายนะครับ ถ้าสิ่งเหล่านี้เราซาบซึ้ง และเรารู้สึกว่าสิ่งที่พระองค์ทรงทำให้กับเรานั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าความคิดของมนุษย์อย่างเราที่จะเข้าใจได้ ถามว่าพระองค์ต้องการอะไรจากเรา พระองค์ไม่ได้ต้องการอะไรจากเรานอกจากการที่ เราจะถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยชีวิตของเรา ให้สมกับที่พระองค์เป็นพระเจ้าที่พระองค์เป็น เรารู้ใช่ไหมครับว่าเราสามารถจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้หลายอย่างด้วยชีวิตของเราการดำเนินชีวิตที่ที่ดีในสายตาของพระเจ้าต่อหน้าผู้คนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราสามารถจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ก็คือการที่ เรานมัส นะครับ อยากจะนำพี่น้องในที่ประชุมนะครับที่เราจะร้องเพลงแรกนะฮะให้เรามาสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะฮะจะขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับยืนขึ้นสำหรับเพลงนี้นะฮะ
ข้าขอถวายเกียรติแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์ได้ประทานพระบุตรเพื่อเป็นข้าไทยโดยยอมพลีพระชนไถ่บาปเราที่กางเขนเพื่อให้เราทุกคนทุกชาติหมดบาปหมดเวรสรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าด้วยยินดีสรรเสริญแด่พระเจ้าจงให้ชาวโลกยินดีเชิญมาเฝ้าพระเจ้าโดยพระนามพระเยซูถวายเกียรติพระองค์ผู้ทรงเมตตาเอ็นดู ความรอดอันสมบูรณ์เราได้เพราะโลหิตใจผู้ใดเชื่อพระสัญญาจะรับชีวิตใหม่คนบาปจะเลวร้ายสักเท่าใดก็รอดได้พระเยซูประทานความรอดแก่ผู้วางใจสรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าด้วยยินดีสรรเสริญแด่พระเจ้าจงให้ชาวโลกยินดีเชิญมาเฝ้าพระเจ้าโดยพระนามพระเยซูถวายเกียรติพระองค์ผู้ทรงเมตตาเอ็นดู พระองค์สอนถึงสิ่งใหญ่ซึ่งได้ทรงกระทำยินดีที่พระเยซูพระบุตรเป็นผู้นำพระราชนักหนาเมื่อเราเห็นพระเยซูเป็นผู้บริสุทธิ์ยิ่งใหญ่ซึ่งเราเฝ้าดูสรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าด้วยยินดีสรรเสริญแด่พระเจ้าจงให้ชาวโลกยินดีเชิญมาเฝ้าพระเจ้าโดยพระนามพระเยซูถวายเกียรติพระองค์ผู้ทรงเมตตาเอ็นดู
ครับ ในพระธรรมยอห์นนะครับบทที่หนึ่งข้อที่ห้ากับข้อที่เก้านะฮะได้กล่าวว่า พระเยซูทรงเป็นแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในโลกที่มืดมิดไปด้วยความผิดบาปและก็ไร้ความหวัง พี่น้องครับพี่น้องได้ให้พระเยซู ส่องสว่างความจริงเข้ามาในจิตใจของเราอย่างไรบ้างครับ หลายคนเราทุกคนในที่นี้เกือบทั้งหมดนะครับเราเชื่อพระเจ้าใช่ไหมครับแต่ว่าคำถามที่สำคัญก็คือชีวิตของเรา ได้ออกมาจากความมืดในการประพฤติของเราหรือไม่ ถ้าเรายอมให้พระองค์เป็นแสงสว่างในชีวิตของเรา ชีวิตของเราก็จะเดินไปอย่างมั่นคง เพราะเราเดินด้วยการมองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้า สิ่งที่จะทำให้เราสะดุด เราสามารถจะเดินตรง ไปโดยที่ปราศจากความกลัว และก็ชีวิตที่ มีแสงสว่างที่ได้รับจากพระองค์เนี่ยทำให้เรา เป็นเหมือนดวงจันทร์ที่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์เราเป็นดวงจันทร์ที่ส่องในเวลาค่ำคืนให้กับผู้คน นั่นหมายความว่า เราไม่เพียงแต่เป็นผู้ที่รับพรนะครับแต่เราเป็นพรสำหรับผู้คนที่อยู่รอบข้างเราด้วยนะครับ ก็จะขอพี่น้องนั่งนะครับ เราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะฮะหลังจากที่นั่งลงนะครับก็คือ แสงสว่างส่องในใจนะครับ เพลงที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับ
แสงสว่างส่องในใจข้าวันนี้ แสงกระจ่างสว่างสุขดี แสงกล้ายิ่งกว่าแสงสุริยา คือแสงของพระเยซู แสงสว่างแสงแห่งพระพรเลิศเมื่อความสุขประเสริฐไหลหลั่งลงมา เมื่อรับพระเยซูผู้เมตตาส่องสว่างในใจของข้า มีเสียงเพลงบรรเลงอยู่ในใจข้า เป็นบทเพลงสรรเสริญราชา พระคริสต์ทรงฟังเพลงแห่งความรัก ซึ่งข้าร้องทุกเวลา แสงสว่างแสงแห่งพระพรเลิศเมื่อความสุขประเสริฐไหลหลั่งลงมา เมื่อรับพระเยซูผู้เมตตาส่องสว่างในใจของข้า วันนี้ใจข้ามีความยินดี เพราะว่าข้าได้รับ
พระพร เป็นพรแห่งความหวังความเมตตา พระเจ้าประทานให้ข้า แสงสว่างแสงแห่งพระพรเลิศเมื่อความสุขประเสริฐไหลหลั่งลงมา เมื่อรับพระเยซูผู้เมตตาส่องสว่างใน ใจของข้า อาเมน ครับ ต่อไปนะครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับที่จะอ่านพระคัมภีร์สลับกันนะครับในพระธรรม สดุดีบทที่หนึ่งร้อยข้อหนึ่งถึงห้าและก็สองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบสี่ถึงสิบเจ็ดนะครับ ผมจะอ่านก่อนนะครับและขอที่ประชุมนะครับที่จะอ่านสลับกันไปนะครับ อยู่ในหน้าที่สี่กับห้าของสูจิบัตรที่อยู่ในมือของท่านนะครับ แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระยาเวห์
เพลง
จงรู้เถิดว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าคือพระองค์เองที่ทรงสร้างเราทั้งหลายและเราก็เป็นของพระองค์เราเป็นประชากรของพระองค์เป็นแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์
จงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการขอบพระคุณ
และเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ด้วยการสรรเสริญ จงขอบพระคุณพระองค์ จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์
เพราะพระยาเวห์ประเสริฐความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจและความซื่อสัตย์ของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์
เพราะว่าความรักของพระคริสต์ควบคุมเราอยู่ เรามั่นใจเช่นนี้ว่ามีผู้หนึ่งสิ้นพระชนม์เพื่อทุกคน ดังนั้นทุกคนจึงตายแล้ว
และพระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อทุกคน เพื่อบรรดาคนที่มีชีวิตอยู่จะไม่อยู่เพื่อตัวเองอีกต่อไป แต่จะอยู่เพื่อพระองค์ที่สิ้นพระชนม์และทรงเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่เขาทั้งหลาย
เพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้ไป เราจะไม่พิจารณาใครตามมาตรฐานของโลก แม้ว่าเมื่อก่อนเราเคยพิจารณาพระคริสต์ตามมาตรฐานของโลกก็จริง แต่เดี๋ยวนี้เราจะไม่พิจารณาพระองค์เช่นนั้นอีก
พร้อมกันนะครับฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว
สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น
ขอบคุณพระเจ้านะครับ เมื่อกี้เราได้พูดถึงแสงสว่างที่พระเยซูได้ส่องเข้ามาในโลกนี้ คำถามก็คือว่าแม้พระเยซูเนี่ยนะครับเสด็จเข้ามาในโลกนี้ เพื่อส่องสว่างให้กับมวลมนุษย์นะฮะแต่ก็มีคนจำนวนมากที่เพิกเฉย หรือแม้กระทั่งต่อต้านการมาของพระองค์ เป็นสถานการณ์ที่น่าผิดหวังใช่ไหมครับ ว่าในพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบกับสิบเอ็ดที่บอกว่าพระเยซูได้เสด็จมายังบ้านเมืองของพระองค์แต่ชาวบ้านชาวเมืองของพระองค์นั้นไม่ได้ต้อนรับพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าไม่ได้จบแค่ตรงนั้นก็คือในข้อที่สิบสองได้บอกต่อบอกว่าแต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์พระองค์ก็ประทานสิทธิ์ ให้เป็นบุตรของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า สิทธิ์ของการเป็นบุตรพระเจ้านั่นหมายถึงการได้รับชีวิตที่มีสถานะใหม่ เป็นลูกของกษัตริย์พระผู้สร้าง และ วันหนึ่งเราจะได้เข้าแผ่นดินแห่งพันธสัญญาของพระองค์นั่นก็คือเมืองบรมสุขเกษมนะครับเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว แน่นอนนะครับเราควรจะมีท่าทีในการนมัสการพระเจ้าอย่างไรเราจะไม่รู้สึกถึงความชื่นชมยินดี กับการที่เราได้รับสิทธิในการเป็นบุตรของพระเจ้าหรือนะฮะอยากจะเชิญชวนพี่น้องที่จะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับก็คือเพลงที่บอกว่าเราแสนยินดีในวันนี้นะครับ
ใจข้ายินดี เหตุว่าวันนี้ รับพระเยซูผู้ทรงปราณี ได้เป็นผู้ไถ่ ล้างบาปของข้าอยากบอกใครๆให้รู้ทั่วหน้า แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซู ล้างบาปของข้า และทรงสั่งสอนให้อธิษฐานชื่นบานทุกวันโดยพระวิญญาณ แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซูล้างบาปของข้า ข้าขอสัญญา เดินตามพระองค์ผู้ทรงเมตตาทุกวันเวลา ข้าชอบร้องเพลงสรรเสริญพระนามนมัสการโดยใจชื่นบาน แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซู ล้างบาปของข้า และทรงสั่งสอนให้อธิษฐานชื่นบานทุกวันโดยพระวิญญาณ แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซูล้างบาปของข้า ข้ารอดจากบ มีชีวิตใหม่ เป็นบุตรพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ไกล ข้าไม่อยากไป ไกลจากพระเจ้าผู้ได้ประทานความรอดแก่เรา แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซู ล้างบาปของข้า และทรงสั่งสอนให้อธิษฐานชื่นบานทุกวันโดยพระวิญญาณ แสนยินดี ในวันนี้ พระเยซู ล้างบาปของข้า อาเมน ครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ให้เราร้องเพลงนี้นะฮะความหวังของเราอยู่ในพระเจ้าก็จริงนะฮะสิ่งที่พระเจ้าทรงนำพา ว่าเราจะผ่านพ้นปัญหาหรือว่า เราสามารถที่จะ มีพระเยซูเป็นศิลาของเราเนี่ยขอให้เรารู้ด้วยนะฮะในขณะที่เราร้องเพลงนี้นะฮะว่าพระเจ้าก็มีความหวังสำหรับเราด้วยนะฮะหวังที่จะให้เรานั้นดำเนินชีวิตซึ่งอาจารย์ได้บอกว่าปีนี้เราต้องรีเซ็ตสามประการนะฮะเหตุผลในการดำเนินชีวิตคือเพราะพระเจ้า แรงจูงใจในการรับใช้พระเจ้า ก็เพราะว่ามาจากความรักในพระเจ้า และก็อันที่สามก็คือว่าให้เราเสียสละ เพื่อที่จะนำคนมาถึง พระเจ้าอย่างแท้จริงนะฮะอยากจะขอพี่น้องนะครับเปลี่ยนเป็นอิริยาบถนะครับด้วยการยืนขึ้นนะครับในเพลงนี้เพลงความหวังของข้านะฮะ ความหวังของข้ามันคงอยู่ในพระโลหิตไทยและความชอบธรรมข้าจึงไม่ขอพึ่งบุญพึ่งกรรมพึ่งแต่พระนามของพระเยซู องค์พระเยซูเปรียบเหมือนศิลาข้าจึงยืนอยู่มั่นคงนักหนาผู้อื่นสายโคลนไม่ขอศรัทธา เมื่อเกิดมืดมัวความชั่วบังตาจิตใจของข้าต้องพึ่งพระคุณเมื่อเกิดพายุข้ารอดปลอดภัยเพราะทอดสมอด้วยความไว้ใจ องค์พระเยซูเปรียบเหมือนศิลาข้าจึงยืนอยู่มั่นคงนักหนาผู้
อื่นสายโคลนไม่ขอศรัทธา พระ สัญญาข้าปฏิญาณพระองค์ประทานโลหิตไทยข้าเมื่ออันตรายมาใกล้กายาข้าไม่กลัวเพราะพระองค์รักษา องค์พระเยซูเปรียบเหมือนศิลาข้าจึงยืนอยู่มั่นคงนักหนาผู้อื่นสายโคลนไม่ขอศรัทธา เมื่อ เสด็จลงมาแตรลั่นท้องฟ้าข้าแสนยินดีสวมเสื้อชอบธรรมสง่าราศีข้าคอยต้อนรับองค์พระผู้มี องค์พระเยซูเปรียบเหมือนศิลาข้าจึงยืนอยู่มั่นคงนักหนาผู้อื่นสายโคลนไม่ขอศรัทธา อาเมน ขอพระเยโฮวาห์ทรงนำข้าทางโลกนี้เหมือนป่ากันดารข้าเหนื่อยแต่พระองค์ทรงฤทธาขอทรงครองป้องกันโปรดปรานพระบิดาเจ้าพระบิดาเจ้าโปรดเลี้ยงข้าด้วยทิพอาหาร โปรดเลี้ยงข้าด้วยทิพอาหาร โปรดทรงนำไปฟังน้ำผู้ ซึ่งในน้ำชีวิตหลั่งไหล ขอเสาไฟ และเสาเมฆนำหน้าไปจนถึงหนทางสุดปลายขอพระผู้ช่วยขอพระผู้ช่วยทรงป้องกันพ้นอันตราย ทรงป้องกันพ้นอันตราย เมื่อข้าข้ามแม่น้ำแห่งความตายขออย่าให้ข้าตกใจกลัว เมื่อข้าพ้นแดนตายอันมืดมัวขอรับข้าไว้ในส
วรรค์ข้าก็เต็มใจข้าก็เต็มใจบรรเลงเพลงถวายสรรเสริญ บรรเลงเพลงถวายสรรเสริญ อาเมน